สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ทานอาหารเย็นนะคะ มีอะไรทานข้าวกล้องนะคะทุกคน ไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็มี ห่อหมกหน่อไม้หนึ่งห่อนะคะ เดี๋ยวอันนี้ต้มจับฉ่ายค่ะ ทุกคนยังไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่า เพิ่งอุ่นนะคะทุกคน เพิ่งอุ่นนะคะ แช่ตู้เย็นไว้หลายวันอยู่นะคะ คุณผู้ชมจ๋า ไม่น่าจะกินได้ อืม ทานได้อยู่นะคะ คุณผู้ชม ห่อหมกหน่อไม้จ้า เมื่อวานนี้สั่งมาเยอะมากนะคะ ทุกคน ทานไม่หมดนะคะ สั่งมา เอาไป ฝากคุณป้าข้างๆบ้านด้วยที่แกดูแลอ่า กวาดถนนนะคะ ทุกคน คุณป้าตรงข้ามนะ ไปฝากแกสองห่อนะ เหลือห่อหนึ่งนี่ค่ะ ทุกคนมากินวันนี้อีกรอบเนาะ อืม อืม รสชาติดีมากค่ะ อืม มาชิมให้ดูนิดนึง อืม อืม อร่อย อือหือ ชิมหมูในต้มจับฉ่ายนะคะ อืม ชิมนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าแช่ตู้ไว้หลายวันเนาะ กลัวว่าเขาจะแบบ อืม อาหารตลาดนะคะ ทุกคน อาหารแบบสั่งมาทานนะคะ อันนี้นะ อันนี้ซื้อจากตลาด อันนี้สั่งมา อืม อืม
อาจารย์คะพูดถึงมาตราร้อยสองร้อยสามสองนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยมันก็มีบางโผที่มันออกมาแล้วแต่ว่า ยังไม่ค่อยเห็น
ห่อหมกหน่อไม้
ก็อาจารย์
กิน เมื่อไหร่ก็แซ่บนะจ๊ะ
อะไรไม่แจ้งเลยนะคะเราควรจะจับตา
อืม
โผ อันไหนว่านอกจากโผที่อาจารย์เอ่อ คณะรัฐมนตรีที่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจนะคะมีโผอะไรที่เราน่าจะทำ
อืม กินข้าวไปก็ดู หน้าผิวหน้าตัวเองไปด้วยนะคะ วันนี้เปลี่ยนครีมนิดนึงนะคะทุกคน พอดีนีเวียหมดนะคะ ก็เลย ลองซื้อการนิเย่มาใช้ดูนะ เป็นแบบวิตามินซีนะคะทุกคน รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นนะ อืม อืม อร่อยมากเลย โอเคจ้าทุกคนก็มาทานเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทานห่อหมกหน่อไม้กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ อืม อืม จับฉ่ายค่ะ ร้อนมากทุกคน โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยอะแล้วเราก็รู้สึก
พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจ้าเจ้า
สุขภาพ